นี่คือเหตุผลที่ดาราต่างชาติรักประเทศไทย คุณเคยสังเกตไหม ทำไมแฟนคลับในประเทศไทย ถึงไม่รุมดาราเหมือนในหลายประเทศทั่วโลก แม้แต่ดาราต่างชาติที่มาเยือนประเทศไทย ก็สามารถเดินผ่านสนามบิน หรืออีเวนต์ได้อย่างสะดวก โดยไม่ถูกรบกวน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังวัฒนธรรม การให้พื้นที่ส่วนตัว และความเคารพที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทย ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆ แบบนี้นะคะ ในหลายประเทศทั่วโลก เรามักเห็นภาพแฟนคลับรุมล้อมดารา รุมถ่ายรูป หรือบางครั้งถึงขั้นทำให้ดาราต้องโมโห หรือไม่สบายใจ แต่ในประเทศไทย ปรากฏการณ์นี้แตกต่างออกไปอย่างชัดเจน ชาวไทยเมื่อพบดาราไม่ว่าจะเป็นดาราไทยหรือดาราต่างชาติ มักเลือกที่จะเคารพพื้นที่ส่วนตัวของบุคคลนั้น พวกเขาให้เกียรติทั้งร่างกายและเวลาของดารา ไม่วิ่งเข้าไปจี้หรือบังคับให้ถ่ายรูปทันที แม้ในสนามบิน หรือพื้นที่สาธารณะที่แออัด ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากการขาดความชื่นชมหรือความตื่นเต้น แต่เป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกในสังคมไทย ที่ให้ความสำคัญกับความสุภาพและความเข้าใจในการอยู่ร่วมกัน ผู้คนมักให้เกียรติแก่ผู้อื่น แม้จะมีโอกาสได้เจอคนที่พวกเขาชื่นชอบ
ตัวอย่างเช่น เมื่อดาราต่างชาติเดินทางมาประเทศไทย แม้จะมีแฟนคลับและผู้คนรอบข้างเป็นจำนวนมาก แต่พวกเขากลับสามารถเดินผ่านพื้นที่สาธารณะได้อย่างราบรื่น หลายคนเลือกที่จะยืนไกลๆ โบกมือ หรือรอถ่ายรูปจากระยะห่าง แทนที่จะรุมล้อมโดยตรง นักวิจัยด้านสังคมศาสตร์อธิบายว่า การให้พื้นที่ส่วนตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งของมารยาทไทย และวัฒนธรรมความสุภาพ ที่สอนให้เคารพทั้งผู้สูงอายุ ผู้หญิง และบุคคลที่มีตำแหน่งหรือสถานะพิเศษ ความเคารพนี้ไม่จำกัดเพียงในชีวิตประจำวัน แต่ยังขยายไปถึงการรับมือกับบุคคลมีชื่อเสียง หรือผู้ที่มีอำนาจ นอกจากนี้ การเคารพพื้นที่ส่วนตัวยังช่วยลดความเครียด และความตึงเครียดในสังคมไทย แม้แฟนคลับจะตื่นเต้น หรือประทับใจในการพบดารา พวกเขาก็ยังสามารถควบคุมตัวเอง และไม่รบกวนผู้อื่น ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติของสังคมที่มีความเอื้อเฟื้อและมีระเบียบ ด้วยเหตุนี้การมาเยือนประเทศไทย จึงมักสร้างความประทับใจให้กับดาราต่างชาติหลายคน ที่พวกเขาได้รับทั้งการต้อนรับอย่างอบอุ่น และความเคารพในพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากในหลายประเทศทั่วโลก เรามาดูคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นต่อแฟนคลับชาวไทยกันยังไง
คุณซีรัสได้กล่าวว่า เราเชื่อมั่นใน S E A Carats คุณซิโมได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยนะ เท่าที่ฉันติดตามไอดอลหลาย ๆ กลุ่ม เวลาพวกเขามาไทย แฟนคลับจะรออย่างเป็นระเบียบแบบนี้เสมอเลย คุณ Love Myself ได้กล่าวว่า ฉันอยู่ที่ฝรั่งเศสและจะไปโซลแล้วตรงไปไทยเลย คุณยาย่านิคุมาได้กล่าวว่า ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่ให้ความเคารพอย่างสูง หวังว่าทุกคนจะรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ มันควรจะเป็นแบบนี้ คุณเมอาคิมได้กล่าวว่า ให้ K Carats และ European Carats ได้เรียนรู้บ้าง คุณ Lily Monster ได้กล่าวว่า เพราะแฟนคลับชาวไทยอาจจะเจอศิลปินท้องถิ่นบ่อยจนคุ้นเคย และให้ความเคารพ ไม่โวยวายไปทั่ว คุณ Tangerine Part Time จี เอฟ ได้กล่าวว่า พวกเขาดูผ่อนคลายและสงบขึ้นมาก คุณฟาติมาได้กล่าวว่า ดูสิ พวกเขาโบกมือทักทายได้ง่ายขึ้น และยิ้มแย้ม เหมือนที่แฟนคลับทุกคนอยากให้เป็นเลย ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย คุณปายได้กล่าวว่า และนี่คือวิธีที่ถูกต้อง ทำได้ดีมากแฟนคลับชาวไทย คุณเดฟได้กล่าวว่า ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย พวกเราซาบซึ้งในสิ่งที่พวกคุณทำมากๆค่ะ คุณมูนนอตหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดได้กล่าวว่า ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย พวกคุณยอดเยี่ยมที่สุด คุณแอสลันได้กล่าวว่า ปลอดภัยกว่ายุโรปอีกนะ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีทัศนคติที่ดีที่สุดเสมอ คุณเจียวลีได้กล่าวว่า กราบขอบพระคุณแฟนคลับชาวไทย คุณแจ๊สได้กล่าวว่า ขอคารวะแฟนคลับชาวไทยที่มีระเบียบวินัยและให้ความเคารพ คุณฟิลิปได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทย แฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ คุณโปโปเปติได้กล่าวว่า ถ้าเป็นระเบียบแบบนี้ member ก็คงมีความสุขและจะทักทายด้วยแหละ ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย คุณ เอส เอช ซี อาร์ ได้กล่าวว่า นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นเสมอไป คุณ เวล เค วาย ที ได้กล่าวว่า เราแค่อยากเจอพวกเขาชั่วครู่และรักและเคารพพวกเขาเสมอ คุณโลได้กล่าวว่า สิบ คะแนนสำหรับพวกคุณ คุณเตตี้นิสได้กล่าวว่า แบบนี้มันดี สะดวกปลอดภัยสงบ คุณเอ็มได้กล่าวว่า นั่นคือมนุษยธรรม คุณแตสเก้าแปดเจ็ดได้กล่าวว่า ยอดเยี่ยมมากแครัสไทย รักคุณ คุณยานี่ได้กล่าวว่าไม่ถูกรุมแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย คุณนันดี้ได้กล่าวว่า รู้สึกโล่งใจที่เห็นพวกเขาเดินได้อย่างอิสระแบบนี้ คุณเจนี่ได้กล่าวว่า ว้าวทำได้ดีมากแฟนคลับชาวไทย
คุณเพรีวิงเคิลเจออนคิมได้กล่าวว่า ยกนิ้วให้แฟนคลับชาวไทย คุณลีนได้กล่าวว่า ทุกครั้งที่ฉันเห็นไอดอลคนเดียว หรือกลุ่มไอดอลในประเทศไทย แฟนคลับชาวไทยส่วนใหญ่หรือตลอดเวลาให้ความเคารพ รักษาระยะห่าง คุณอาลาน่าได้กล่าวว่า ตามคาดของแฟนคลับชาวไทย ฉันเห็นแฟนคลับชาวไทยให้ความเคารพกลุ่มอื่น ๆ เสมอเลย คุณซาดูนิก้าเอชได้กล่าวว่า พวกเขาควรจัดคอนเสิร์ตในประเทศไทยปีนี้ คุณแองเจล่าได้กล่าวว่า พวกเขาเรียนรู้แล้ว ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย คุณแคโรจีนได้กล่าวว่า ฉันรักแฟนคลับชาวไทย คุณโอลาเว่ได้กล่าวว่า ขอบคุณ Carats ประเทศไทย คุณทามิก้าได้กล่าวว่า นั่นคือแฟนคลับตัวจริงเลย คุณซูซี่วายเจได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยคือที่สุด คุณอือฮาได้กล่าวว่า ภาวนาให้พวกเขามา บี เค เค อีกครั้งสำหรับทัวร์ครั้งหน้า เพื่อเป็นการตอบแทนความประพฤติที่ดีของเรา คุณแอมไนส์ได้กล่าวว่า บ้ามาก ไม่มีสิ่งกีดขวางก็ยังนิ่งสำหรับ Carats คุณเปรตส์ได้กล่าวว่า ขอบคุณ Carats คุณชรีนลีได้กล่าวว่าทำได้ดีมาก แฟนคลับชาวไทย พวกคุณยอดเยี่ยมมาก คุณเชเล่เจดี้ สิบเก้า ได้กล่าวว่า ให้ความเคารพแก่ Carats เหล่านี้ที่ให้ความเคารพ คุณคายได้กล่าวว่า โอ้ย ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่เป็นแบบนี้ ฉันซาบซึ้งใจมาก คุณจันฮุยฮุยได้กล่าวว่า หวังว่าฟิลิปปินส์จะทำตามด้วยนะ คุณ ไอ เอ็ม ซี แอล ยู เอ ดี ได้กล่าวว่า Carats ตัวจริง คุณดาลิซูมิได้กล่าวว่า น่ารักมากแม้ไม่มีสิ่งกีดขวาง คุณแอลได้กล่าวว่าทำได้ดีมากเพื่อน คุณบูเซเว่นได้กล่าวว่า แฟนคลับ เคป๊อปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แตกต่างจากที่อื่นในโลก คุณเอลล่าบูได้กล่าวว่า Carats โปรดโหวตในแอป Idol Champ และแอป Mnet ให้จองฮันและวอนนูด้วยนะคะ คุณเอริก้า เค ดับเบิลยู ได้กล่าวว่า พวกเขาคือ Carats ตัวจริง ขอปรบมือให้ คุณวอตอาฟี่รีดส์ได้กล่าวว่า เห็นไหม เมื่อเราให้ความเคารพ พวกเขาก็ยินดีที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเราด้วย SEAE Carats คือผู้ชนะ คุณ วี เอ็น เอช ได้กล่าวว่า พี่ๆทางไทยไม่กรูกันเข้าไป นี่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย คุณอเล ได้กล่าวว่า ฉันเห็นพวกเขาทำแบบนี้เสมอ จัดระเบียบได้ดีในระยะห่างเยี่ยมมาก คุณเซเลน่าได้กล่าวว่า Carats ตัวจริง
คุณลาลาได้กล่าวว่า นี่แหละคือ Carats ตัวจริง คุณ Little Hairs ได้กล่าวว่า โอ้พระเจ้า แฟนคลับชาวไทย ฉันรักพวกคุณ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คุณอิสราได้กล่าวว่า ฉันเป็นแฟนคลับ K-pop มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และฉันรับรองได้เลยว่า Carats เป็นแฟนคลับที่ให้การสนับสนุนและให้ความเคารพมากที่สุด คุณฮานันมุกตาได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยให้ความเคารพศิลปินของพวกเขาเสมอมา คุณโรสได้กล่าวว่า ถ้าเป็นระเบียบแบบนี้ member ก็คงสะดวกใจที่จะทักทาย คุณซาลุตเกมบอยฮานิเฮสได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยเป็นแฟนคลับที่ให้ความเคารพเสมอมาตั้งแต่สมัย ก็อต เซเว่น พวกเขาเว้นระยะห่างจากศิลปินได้ดีมาก คุณแคทที่ได้กล่าวว่า ได้โปรดมามาเลเซีย อยู่ข้างๆกันแค่นั้นเอง คุณวันนูได้กล่าวว่า ว้าว ฉันชอบมาก ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย ขอคารวะ คุณเบได้กล่าวว่า โอ้พระเจ้า ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย คุณอาซี่ได้กล่าวว่า Carats แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณลิแอน คุณลิโอนอร์โลเปสได้กล่าวว่า ฉันคิดว่าแม้แต่เด็กๆ ก็ยังประหลาดใจและขอบคุณ มันดีมากที่ได้เห็นคนที่มีความเข้าใจ คุณเซนเทียจากชเวได้กล่าวว่า ฉันหมายถึง Carats ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือที่สุดเสมอ นอกจากนี้คุณจะได้ภาพที่ดี สงบและมีความสุขของพวกเขา แทนที่จะโดนมองตาขวาง แม้ว่าพวกเขาจะเหนื่อย แต่แน่นอนว่าพวกเขารู้สึกดีขึ้น ถ้าเราไม่รุมพวกเขา ทำได้ดีมากเพื่อนร่วมเพชร คุณอิลิเทโรซากูลาดได้กล่าวว่า นี่มันยอดเยี่ยมมาก แฟนคลับชาวไทยคือมาตรฐาน หวังว่าแฟนคลับชาวลอนดอนจะเป็นแบบนี้ได้บ้าง คุณ วี ซี ซี คานิชิมุระริคิได้กล่าวว่า ฉันรักมันมาก ๆ พวกคุณทำได้ดีมากแฟนคลับชาวไทย คุณเรดบิ๊กเพนได้กล่าวว่า ฉันหวังว่าหมอนของพวกเขาจะเย็นสบายทั้งสองด้าน และพวกเขาจะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ที่สุดในชีวิต คุณโซโซได้กล่าวว่า นี่แหละคือ Carats ตัวจริง คุณมิราสได้กล่าวว่า สุดยอดไปเลยแฟนคลับชาวไทย โอ้ย บ้าไปแล้วว้าว คุณซินเปอร์ควีนได้กล่าวว่า ว้าว แฟนคลับชาวไทย คุณยอดเยี่ยมมาก คุณบัตเตอร์ฟลาย please ได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยคือที่สุดจริง ๆ ขอบคุณที่ให้ความเคารพสมาชิก คุณเอวิสวันเดวีเก้าสองเก้าได้กล่าวว่า ฉันให้ความเคารพแฟนคลับชาวไทย คุณซาคุซาคุคิวต์สิบเจ็ดได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยน่ารักเกินไป คุณเอริก้าได้กล่าวว่า อีกสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าฉันควรไปประเทศไทย ไม่รู้จะไปยังไง แต่ฉันไปต้องไปที่นั่นให้ได้
คุณอาเลได้กล่าวว่า หวังว่าฟิลิปปินส์จะเป็นแบบนั้นบ้าง มีพื้นที่สำหรับแฟนๆ แต่บางครั้งเจ้าหน้าที่ที่สนามบินก็รุมพวกเขาด้วย คุณ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ เค เอส ได้กล่าวว่า นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นเสมอ ขอบคุณที่ทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย คุณ Parker Hansel ได้กล่าวว่า วู้ ขอบคุณมาก คุณ Sver Twins ได้กล่าวว่า ขอบคุณที่ไม่รุมพวกเขา คุณ G ได้กล่าวว่า เจ๋งมาก สงบเรียบร้อยกันหมด คุณ P J A Agula ศูนย์เจ็ด ได้กล่าวว่า ยอดเยี่ยม ยังไม่มีสิ่งกีดขวางเลย ดีมากและให้ความเคารพมากๆ คุณโมชีได้กล่าวว่า น่ารักจังทั้งแฟนคลับและไอดอล คุณกานิโนคาลัง ได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยใจดีจัง คุณแมนทริซานูสไวฟีได้กล่าวว่า ฉันหวังว่าพวกเขาจะมีเวลาว่างเยอะๆในไทยก่อนจะกลับเกาหลี คุณ สิบเก้า ได้กล่าวว่า ขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย คุณ Y ได้กล่าวว่า อ่า ฉันรักพวกเขา คุณอูริบูได้กล่าวว่า พวกเขาดูสงบมาก ฉันชอบมาก คุณอีคาคามาริสกา ได้กล่าวว่า อยากถามว่าพวกเขามีกำหนดการอะไรที่ไทยหรอคะ คุณอีได้กล่าวว่า แฟนคลับจากประเทศไทยมีระเบียบวินัยจริง ๆ สาบานเลย คุณบินหยิกยัสครุปได้กล่าวว่า บ้าไปแล้ว ขนลุกเลย แฟนคลับชาวไทยสุดยอดมาก คุณ สิบสาม แอกีได้กล่าวว่า ใช่เลย แฟนคลับชาวไทย คุณฟินส์ได้กล่าวว่า ฮือ พวกเขาให้ความเคารพจริง ๆ ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่ทำให้บรรยากาศดีแบบนี้ คุณไฮอิสเบลอเซสราเดย์อิมแมกนได้กล่าวว่า รักเลย ขอบคุณ ขอบคุณ คุณมูนได้กล่าวว่า สดชื่นที่ได้เห็น คุณโรส เค เอช อี ได้กล่าวว่า เห็นไหม มันไม่ยากเลยที่จะเป็นแฟนคลับแบบนี้ นี่ทำให้พวกเขาสบายใจและชอบแฟนของพวกเขา คุณ Pamela Barrows ได้กล่าวว่า เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมที่ได้เห็นความเคารพที่มีต่อศิลปิน ทุกคนควรเรียนรู้ คุณลูลาบายได้กล่าวว่า ใช่แล้วขอบคุณแฟนคลับชาวไทย คุณยูนา เอ็กโซ แอล แปดทับเก้า สิบสองทับสิบสาม ได้กล่าวว่า เพราะ Carats คือที่สุด คุณคัทตี้มันนี่ได้กล่าวว่า แบบนี้มันดูดีนะ พวกเขาก็รู้สึกปลอดภัยและได้รับความเคารพ ทำได้ดีมาก แฟนคลับชาวไทย คุณซุนี อันเสาได้กล่าวว่า น่ารักจังเลยอะ คุณนายาดูไบไดอารีได้กล่าวว่า ขอบคุณที่เว้นพื้นที่ให้เด็กๆ คุณจัสมินีได้กล่าวว่า นี่คือคนที่เราเรียกว่าแฟนคลับที่ดีต่อสุขภาพ คุณ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ลีกาได้กล่าวว่า เซเว่นทีน กับ Baby Monster อยู่กรุงเทพเหมือนกันใช่ไหม คุณมัมมี่เจนได้กล่าวว่า โหย ประเทศไทยอยู่ใกล้แค่นี้เอง คุณ เอ็น เค เอ ที ได้กล่าวว่า คนไทยให้ความเคารพศิลปินเสมอ
คุณฟริสกาศิลาลาฮีได้กล่าวว่า นี่แหละ ถ้าทำในอินโดนีเซียได้ ไอดอลก็คงสบายใจ คุณโซพริตี้ได้กล่าวว่า พี่ๆชาวไทยมีรสนิยมดีมาก คุณเตโอป๊อกคีพีคได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยมีระเบียบจริงๆ สมัยซอนโฮเมื่อก่อนไม่มีการเตรียมตัวอะไรมากมาย และเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉิน แต่พวกเขาก็ยังต่อแถวยังเป็นระเบียบที่สนามบิน สุดยอดเลย คุณนินนาได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยเป็นแบบนี้จริงๆ ไม่ว่าศิลปินคนไหนจะมา พวกเขาก็จะยืนรออย่างเป็นระเบียบแบบนี้ ศิลปินเลยไม่ถูกรบกวนเลย คุณจงฮันคาเพนเตอร์ได้กล่าวว่า ฮ่าฮ่าดูแล้วสบายตา เจ๋งไปเลย คุณบีบีสเตลล่าได้กล่าวว่า มีความสุขที่ได้เห็นมากๆ คุณจูสได้กล่าวว่า ใช่เลย แฟนคลับชาวไทยควรจะเป็นแบบนี้ คุณเคซีดูเปะได้กล่าวว่า เรารักกระรัดที่ให้ความเคารพ คุณ ไอ เอ็น จี เจ ดับเบิลยู ได้กล่าวว่า นี่แหละคือแครัตตัวจริง คุณ เอ็น เอช เอ็ม เอ็ม ที แอมยูลุนได้กล่าวว่า ละเอียดอ่อนสิบคะแนนไม่มีหัก คุณมาโบโรพิงได้กล่าวว่า เพราะอย่างนั้นแหละชาวฟิลิปปินส์ได้โปรดให้พวกเขามาที่นี่อีกครั้ง คุณเม้งได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยดีที่สุดจริงๆ ดูจากนักแสดงไทยที่พวกเขาได้เจอประจำ พวกเขามีระเบียบวินัยมากๆ เวลาเจอศิลปินหรือไอดอล คุณฮานิโยได้กล่าวว่า เป็นระเบียบมากๆ คุณบิตเตอร์สวีทได้กล่าวว่า ต้นแบบ คุณ Life It Was ได้กล่าวว่า ขอบคุณที่มีสติ คุณฮาฮารินได้กล่าวว่า สาบานเลยว่าแฟนคลับชาวไทยมีอารยธรรมมากๆ คุณ เอส เอช หนึ่งสี่เจ็ด ได้กล่าวว่า แฟนคลับแครัตทุกประเทศควรเอาเป็นแบบอย่าง คุณบุงมาตาฮาริได้กล่าวว่า แบบนี้สบายใจดีนะ member ก็สบายใจถ้าอยากจะทักทายด้วย คุณไมก้าได้กล่าวว่า นี่คือเที่ยวบินที่ทำให้เราสับสน <laughs> พวกเขาถ่ายมิวสิกวิดีโอเหรอเนี่ย คุณโซชัมได้กล่าวว่า น่ารักจังเลย คุณฮาร์ดได้กล่าวว่า นี่แหละเจ๋ง คุณเดวีเบรุตุได้กล่าวว่า นี่คือสิ่งที่ฉันชอบในแฟนคลับชาวไทย มีระเบียบเสมอ เท่าที่ฉันติดตามไอดอลเคป๊อปและนักแสดงหรือนักแสดงหญิงชาวไทย แฟนคลับที่สนามบินจะเรียบร้อยและให้พื้นที่แก่ไอดอลเสมอ คุณเบลได้กล่าวว่า ขอคารวะแฟนคลับชาวไทย
คุณ แอล ทู ได้กล่าวว่า ทำไมพวกคุณไม่มาเวียดนามบ้าง คุณ Obsessed with me ได้กล่าวว่า มาเลย อินโดนีเซียทำแบบนี้ได้ คุณอูซีได้กล่าวว่า ยอดเยี่ยมจริง ๆ ทุกคนดูเหนื่อย เลยเดินได้อย่างสบายๆ ดีใจจัง ขอบคุณนะ คุณไอรีนบีได้กล่าวว่า เราน่าจะไปประเทศไทยในเดือนกรกฎาคม คุณเอ็นได้กล่าวว่า ไหน ๆ ก็มาถึงไทยแล้ว แวะมามาเลเซียสักหน่อยสิ คุณเอ็นได้กล่าวว่า โอ้ย ใกล้แค่นี้เอง คุณสตาร์ได้กล่าวว่า ตอนนี้แหละคือวิธีที่พวกเขาควรได้รับการปฏิบัติ คุณแองกรีคุกคูได้กล่าวว่า เดี๋ยวนะ พวกเขามาประเทศไทยหรอ ไม่รู้เลย คุณเชโอได้กล่าวว่า ฮือ เราน่าจะไปประเทศไทยนะ เราหยุดพักร้อนพอดี แล้วได้เจอเซบงด้วย at od คุณเซซ่าได้กล่าวว่า แบบนี้แหละดี มีระเบียบเรียบร้อย คุณโซเอได้กล่าวว่า และพวกคุณก็รู้ว่าแฟนคลับชาวไทยจริง ๆ ไม่ได้รุมพวกเขาที่สนามบิน แต่คนที่รุมเด็กๆที่สนามบินตอนคอนเสิร์ตครั้งที่แล้ว เป็นชาวจีนทั้งหมด หรือไม่รู้เพราะอะไรเป็นชาวฟิลิปปินส์ คุณเซนได้กล่าวว่า แครอทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณ เจ แอล ได้กล่าวว่า แบบนี้แหละดี ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย คุณมิวสิกได้กล่าวว่า ความจริงที่ว่าแถวหน้าได้นั่งลง เพื่อให้แถวหลังสามารถบันทึกภาพพวกเขาได้ด้วย ขอแสดงความนับถืออย่างสูงต่อซีจูนี่ชาวไทย คุณเอลิซาได้กล่าวว่า ไม่แปลกใจเลยที่แจมินชอบแฟนคลับชาวไทยมาก คุณเฮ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 เอลได้กล่าวว่า ฉันรักคนไทยมาก พวกเขาดูมีความสุขมากขึ้นในประเทศไทย คุณแอรินได้กล่าวว่า ไม่แปลกใจเลยที่นานะรักซีจูนี่ชาวไทย ฉันเคารพพวกเขาจริงๆ ฉันหวังว่าชาวมาเลเซียจะเป็นเหมือนซีจูนี่ชาวไทยในอนาคต ถ้าพวกเขามาเยี่ยมเรา คุณฮาชิเคได้กล่าวว่า แน่นอนว่าคนที่มีมารยาทดีจะถูกจดจำและสร้างความทรงจำที่ดีด้วย หวังว่าพวกเขาจะมามาเลเซียได้ด้วย คุณตูตู้ได้กล่าวว่า ใช่แล้ว แล้วก็มีบางคนหึงแคปชั่นของสมาชิก คุณชาฮายาเคมูดาได้กล่าวว่า ใช่แล้ว จริงเลย แฟนคลับชาวไทยประพฤติตัวดีมาก เอลฟ์มาเลเซียตอนที่ซูเปอร์จูเนียร์มามาเลเซียครั้งนั้นซูเปอร์จูเนียร์ก็ชมว่าแฟนๆ ประพฤติตัวดี คุณสยุได้กล่าวว่า ภูมิใจในแฟนคลับชาวไทย คุณไอระได้กล่าวว่า รักแฟนคลับชาวไทยและญี่ปุ่นมากๆ คุณชุได้กล่าวว่า สาบานเลยว่าพวกเขาประพฤติตัวดีมาก ฉันอิจฉามากที่พวกเขาได้เป็นซีจูนี่ที่ศิลปินโปรดปราน โอ้ย
คุณวาวะได้กล่าวว่า นั่นแหละ ทำไมศิลปินบางคนถึงอยู่ที่ไทยและจัดคอนเสิร์ตถึง สาม วัน ทำได้ดีมาก ชาวไทย
คุณเมนิเมะได้กล่าวว่า พวกเขาดูมีความสุขและพอใจมากในไทย คุณฮานิได้กล่าวว่า ฉันเชื่อว่าพวกเขาจะรู้สึกขอบคุณชาวไทยเสมอมา ตั้งแต่สมัย เอส เอ็ม Rookies คุณเซนีได้กล่าวว่า สังเกตเห็นว่าสมาชิกโบกมือให้แฟนๆ อย่างมีความสุข เพราะพวกเขามีพื้นที่ที่ต้องการ คุณชายชายชายได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยมีระเบียบเสมอ แม้แต่ตอน เอส เอส ไนน์ in บี เค เค เดือนที่แล้ว ก็จัดระเบียบดีมาก แม้แต่ที่สนามบินได้รับคำชมอีกแล้วเจ๋งสุดๆ คุณสุมานได้กล่าวว่า ว้าวว้าวว้าวขอคารวะแฟนคลับชาวไทย คุณ เจ เอส ได้กล่าวว่า ฉันรักคนไทย คุณ Sunflowers ได้กล่าวว่า ไม่แปลกใจเลยที่นานะรักพวกเขามาก พวกเขาให้ความเคารพมาก คุณเอริกเคียงส์ได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยไม่เคยทำให้ผิดหวัง คุณ Next Door ได้กล่าวว่า คนอื่นควรเรียนรู้ คุณสามัญชัยนินโจลี่ได้กล่าวว่า ว้าว นี่ที่ไหน พวกเขาเป็นแฟนคลับที่ดีที่สุดจริง ๆ เราต้องเอาอย่างพวกเขาให้ความเคารพ คุณอาชิดิตได้กล่าวว่า รักวิธีที่แฟนคลับชาวไทยปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยการทำแบบนี้ คุณพุทธได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยอีกระดับเสมอ คุณเซยาสุได้กล่าวว่าทำได้ดีมากประเทศไทย คุณจูนได้กล่าวว่า ประเทศก็สะอาดมากด้วยฮะ มีช่วงเวลาที่ดีมากที่ได้ไปเที่ยวเมื่อเดือนที่แล้ว คุณดีได้กล่าวว่า ใช่เลยซูเปอร์จูเนียร์ครั้งนั้นก็เหมือนกัน ทุกคนนั่งเรียบร้อยดี คุณเซฟ ดอทได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยคือหนึ่งในกลุ่มที่ดีที่สุดจริง ๆ ไม่ใช่แค่กับ เอ็น ซี ที แต่กับไอดอลคนอื่น ๆ ด้วย คุณฟิตยาทุสโชเลซาได้กล่าวว่า พวกเขารู้สึกปลอดภัยและสบายใจมาก หวังว่าทุกประเทศจะทำได้เหมือนกรุงเทพ สู้ๆนะทุกคน คุณไอได้กล่าวว่า ต้องเป็นไทยเสมอ คุณนาเลงได้กล่าวว่า โปรดทราบว่าพวกเขาทำแบบนี้กับไอดอลเคป๊อปทุกคนที่มาเยือนประเทศของพวกเขา รักแฟนเคป๊อปชาวไทยทุกคนมาก คุณดายางบองซูได้กล่าวว่า มันสงบมากๆ คุณไอราอาริฟินได้กล่าวว่าทำได้ดีมาก ชาวไทย รักพวกคุณทุกคน คุณเนียได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยมีระเบียบเสมอ ไม่ว่าจะกับศิลปินของพวกเขาเอง หรือชาวต่างชาติ มารยาทดี
คุณชูฮาอาได้กล่าวว่า รักแฟนคลับชาวไทยและญี่ปุ่นเสมอ พวกเขามีมารยาทและทัศนคติที่ดีด้วย แสดงความเคารพต่อไอดอลของพวกเขา ขอคารวะ คุณโอดาได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยดีมากๆ คุณเรนูได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยคือที่สุด ขอบคุณมากที่ให้พื้นที่พวกเขา คุณมาร์เกอร์ได้กล่าวว่า นั่นแหละทำไมไอดอลไม่มามาเลเซีย ฉันจะตั้งเป้าไปประเทศไทย หนึ่งในเหตุผลใหญ่คือความเคารพซึ่งกันและกัน คุณแนทได้กล่าวว่า ดูสิว่าพวกเขามีความสุขและเป็นอิสระแค่ไหน โอ้พระเจ้า ขอบคุณแฟนคลับชาวไทย คุณทีบลอโชได้กล่าวว่า มาเลย อินโดนีเซียทำได้ คุณ ไอ อี หนึ่ง สาม เจ ดี ได้กล่าวว่า แอดซูซูหนึ่งแปด พวกเขาประพฤติตัวดี ไม่แปลกใจเลยถ้า เอ็น ซี ที ชอบมาที่นั่น คุณอามานได้กล่าวว่า แอดซูซูหนึ่งแปด ชอบแฟนคลับชาวไทยเหล่านี้มาก คุณฟินได้กล่าวว่า แฟนคลับชาวไทยมีความมุ่งมั่นมาก แต่พวกเขาก็รู้ขอบเขตเสมอ คุณมีแอนฮูได้กล่าวว่า อินโดนีเซียไม่มีทางทำได้ น่าละอาย คุณแฮชานเกิลและจามินสแกนดัลได้กล่าวว่า ก็ภูมิใจได้นะ เพราะอยู่ข้างๆกัน ฮ่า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 อยากรอให้มามาเลเซียอีก คุณเมย์ได้กล่าวว่า ชาวเกาหลีคงไม่เข้าใจ คุณแอดได้กล่าวว่า แฟนคลับมาเลเซียก็ประพฤติตัวดีนะ แต่ เอ็น ซี ที ไม่เคยรู้ว่าประเทศเรามีอยู่จริง ฮ่าฮ่าฮ่าคุณเซอร์ละได้กล่าวว่า แบบนี้แหละที่เราต้องการ ไม่ใช่เอาแต่วิ่งชนศิลปิน คุณบูลานได้กล่าวว่า ไม่แปลกใจเลยที่แจมินรัก ชาวไทย คุณซูจิได้กล่าวว่า พวกเขาสมควรได้รับมัน คุณเลียได้กล่าวว่า พวกคุณเห็นแคปชั่นในโพสต์อินสตาแกรมของแจฮยอนไหม เขาชอบประเทศไทย ฮ่าฮ่าฮ่า คุณอาวิสเปเชียลอาร์ตได้กล่าวว่า เมื่อไหร่จะมามาเลเซียอีก และหวังว่าแฟนคลับชาวมาเลเซียจะประพฤติตัวเหมือนแฟนคลับชาวไทย คุณ ไอโฟน ได้กล่าวว่า แอดแฟนคลับเกาหลีใต้ทำได้ไหม คุณ X ได้กล่าวว่า จดไว้เลยนะทุกคน ทุกประเทศยกเว้นไทย คุณทริชได้กล่าวว่า แฟนคลับเกาหลีใต้ไม่มีทางทำได้ คุณ อาร์ เจ 's wife ได้กล่าวว่า ถ้ามาเลเซียทำแบบนี้ไม่ได้ ฮ่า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 
ถ้าใครสงสัยคำว่า carats คืออะไร คำว่า carats ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ได้มีความหมายเดียวกับ carats ที่ใช้เรียกน้ำหนักเพชร หรือ carat ที่ใช้เรียกความบริสุทธิ์ของทองคำ แต่ในบริบทการเม้นนั้น น่าจะหมายถึง Carats ที่เป็นชื่อของกลุ่มแฟนคลับของวง K-pop Seventeen หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอส วี ที แฟนคลับไทยไม่ได้แสดงความรักน้อยกว่าประเทศอื่น แต่พวกเขาแสดงความชื่นชมด้วยความสุภาพและเคารพพื้นที่ส่วนตัว นี่คือวัฒนธรรมไทยที่สะท้อนความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ครั้งต่อไปเมื่อคุณเห็นดาราเดินผ่านสนามบินไทย อย่าลืม นี่ไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นความรักในแบบไทยๆ และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ